สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเที่ยววันหยุดชิลไปไหนค่ะ วันนี้เราจะขับรถไปชมสวนกันนะคะ ตามกันมาเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสวนไผ่บงหวานกันค่ะ ตามกันมาเลย ถึงแล้วค่ะ สมรสวนไผ่บงหวาน ตั้งอยู่บ้านเสาเล้าหมู่ 6 ค่ะ อยู่ตำบลหนองบัว อยู่เส้นรอบเมืองกันนะคะ ขับรถมาจะเจอเลยจ้า เจอป้ายแล้วค่ะ สมรสวนไผ่บงหวาน เจอเจ้าของสวนแล้วค่ะ พี่สมรของเรานั่นเองกำลังเข้าสวนกันพอดีเลย สมรเป็นเกษตรดีเด่น ได้รับรางวัลเมื่อปี 2562 ค่ะ ได้จากเกษตรอำเภอจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ตอนนี้พี่สมรกำลังจะไปตัดไผ่กันค่ะ ไผ่บงหวานให้ลูกค้าที่สั่งค่ะ ตามกันมาเลยว่าเยอะขนาดไหน สนใจสั่งได้นะคะ ไผ่บงหวานกิโลละ 80 บาทค่ะ สวนพี่สมรไม่ใช่มีแต่ไผ่ขายนะคะ มีผักหวาน มีการเลี้ยงปลาหมอ มีการปลูกมะขามเทศตามฤดูกาล ผักตามฤดูกาลมากมายเลยค่ะ ใครสนใจสั่งติดต่อได้นะคะ ตามเบอร์โทรเลยค่ะ ใครสนใจมาศึกษาดูงานได้นะคะ สมรสวนไผ่บงหวานกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ไว้โอกาสหน้าเราจะไปชิลที่ไหนกัน หนองบัวน่าอยู่ น่าเที่ยว